นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกมรถ ใช่เกมรถ อันนี้ผมก็เล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วมันก็จะเร็วๆนิดนึง ผมก็จะ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะเราไปเริ่มเล่นกัน สาม สอง หนึ่งไป เป็นเกมที่เราจะต้องใช้นิ้วเลื่อน เป็นเกมของมือถือ แต่ว่าอาจจะมีในคอมผมก็ไม่รู้นะ โอ้ตอนนี้ด่านอะไรไม่รู้เนี่ยทุกคนเฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ด่านน้ำผมเพิ่งรู้เนี่ย เออ เออวู้วู้วู้ พอรถพังทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงว่าเราจะต้องแพ้ มันสามารถเริ่มใหม่ได้ โอ้ตอนนี้ผมนำที่สองแล้วท่านผู้ชม ทอมทอมทอมหูหูหูโอ้โหโอ้โห เส้นชัยใกล้ถึงแล้วทุกคนเส้นชัย อือหือนี่ผมพาอะไรไปเนี่ย เดี๋ยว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 หูยใกล้ถึงเส้นชัยแล้วว่ะโอ้ย ได้ที่สองนะทุกคน เอ้ยได้ที่สามไม่ได้ได้ที่สองเออ ที่สาม yes sir เดี๋ยวอัปเกรดรถก่อนนะครับโอ้โหอัพเต็มเลย อัปเกรดรถเหลืออีกนิดเดียวโอเค งั้นเราไปเล่นกัน อุ้ยโฆษณาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคตอนนี้ก็ผ่านโฆษณามาแล้วผมไปอัปเกรดรถอะไรมาอย่างเงี้ยแหละ งั้นไป โอ้ยอะไรอีกเนี่ย แต่ถ้าเราอัปเกรดรถมาใหม่เนี่ย รถเรามันจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรได้นะทุกคน รถเราจะเปลี่ยนได้ว่า รถเราจะเปลี่ยนรูปแบบหูตอนนี้ผมที่หนึ่งแล้วผมนำที่หนึ่ง เฮ้ยตอนนี้ผมต้องตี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 ที่หนึ่งตีที่หนึ่งเฮ้ยเฮ้ยผมแตกตูแตก นี่สอง เฮ้ยผมกลับมาที่หกแล้วไม่ได้นะ โอ้เชิดคอปเกอร์เก ว้า ผมว่าผมแพ้แน่นะเฮ้ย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  อย่านะอย่านะหูตอนนี้ นำที่สี่แล้ว หูด่านนี้น่าจะเท่น่าอึ เซนาลา รู้ไหมว่าเดินนะอึ เออไม่น่าร้องเพลงเก่าแก่รู้ไหม รู้ไหมว่าเธอน่ารักเบาเบาว่าเธอน่ารักตอนมา รู้ไหมว่าเธอน่ารักจะ ไม่ได้ร้องเพลงเก่าแก่รู้ไหม รู้ไหมว่าเธอน่ารักจะตายจะมีผู้หญิงมากมาย เฮ้ยเฮ้ยแม่ผมโทรมาแม่ขออภัยด้วยนะทุกคนเมื่อกี้ เมื่อกี้ป้าผมโทรมาเออ เนี่ยทุกคนพอเราอัปเดตเกรดได้ถุย อัปเกรดเต็มเราก็จะได้ไอเนี่ย เราก็จะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับ เราก็จะได้ซื้อรถหรือไม่ก็ได้ เอ้ยลืมไปนี่โฆษณาขอเพลงที่ดูโฆษณานะ โอเคนะ มันจะอัปเกรดรถหรือมันจะให้ซื้อรถก็ไม่รู้อะเมื่อกี้ผมเจอซื้อรถไปละ แต่ว่าตอนนี้ผมต้องไปถึงจุดสูงสุด มาเลยผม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 อุ้ยตอนนี้ผมนำที่หนึ่งแล้ว เฮ้อ เฉียวหมดเลย โหตกที่ห้าเลยทุกคนไม่น่า ร่างสองไอ้โล้นบ้าข้างเอ้ยเฮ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 ้ยไม่มี ไม่มีใครหยุดผมได้แล้วคราวเนี้ย โอ้ตอนนี้ผมตกที่ห้าอย่าเฮ้ย ที่สี่แล้วไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อู้ เบรกรถกลางคันอะ ยอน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 อ่ะ นอนนั่นนั่นนั่น แอะ วู้ความเร็วรถตกหมดเลยเนี่ย เออเฮือโดน ผมต้องเนียนๆเร่งความเร็ว Speed Fighter โห ด่านนี้มึนหัวนะทุกคน ขอโทษที ขอโทษที่ให้มึนหัวนะทุกคน อู้ตกที่สามได้ที่สามนะทุกคน โอเค เกมนี้อาจจะเล่นยากนิด ก็ไม่รู้มันจะเล่นยากไปไหนอะ เล่นยากไปไหนว้าวว้าวจะตกจะตกโอเค โอเคงั้นเราไปกัน โฆษณาอีกแล้วนี่ก็ผ่านโฆษณามาแล้วเกมโฆษณาอย่างเยอะเกมนี้เฮ้ยมันโอ้โห ตอนนี้ตีตีโห ตอนนี้ผมความเร็วเริ่มลดแล้วเริ่มลดแล้วไม่น่าไม่น่าปล่อยเลยไม่น่าปล่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด่านนี้ต้องซิกแซกนะทุกคน เออบอกแล้วด่านนี้ต้องซิกแซกเออ เฮ้ยเออ เออโดน ไอโอ้ยโอ้ยโอ้ยซิกแซกเออโอ้โหด่านนี้เยอะเหลือเกิน เยอะเกินเยอะเกิน ผมเล่นควาย ว้าวเกมมีแพ้มีชนะนะครับ โอเค วืบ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  เอ้ยโอเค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  นำนำได้เย้นำได้นำดินำได้นำดิเอออุ้ยอุ้ยกักกึก โอ้โหรถแต่ละฝั่งมาแล้ว เออ yes ได้ที่หก หูได้เงินมาสี่ร้อยหกสิบ ยังไม่พออีกเหรอไอ้รถไอ้เกม เอส Gaming เอส เอ้ย โอเคนะ โอเคไป เฮ้ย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 อย่านะ เอ็งเอ็ง ผมคิดว่าผมนำว่าแหละ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มัน รถระดับชาติเอ้าค้างซะละเอาเอาเอา เอาไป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  โอ้ยจะพังว้าตก แต่ว่ามันเหมือนติงอยู่นะทุกคนโอเคไป มา นั่นเอ้ เย่แพ้บลีเบส ตื้อ And everything and M B C I say ไป ไป ไปทุกคนเฮ้ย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  ซิกแซกซิกแซกเอออันนี้ด่านนี้ต้องซิกแซกบอกเลย เฮ้ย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 ระเบิด ระเบิดทุกสี่ก้าว เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมจะลองไปที่วัดสิ หวาดเสียวไหมล่ะ ไปที่หวาดเสียวหวาดเสียว อ่ะคือเดส ครบห้าร้อยแล้วไปซื้อรถใหม่ ครบห้าแล้วเลยไปซื้อรถใหม่ รถนี้โอ้โห ไปทุกคน ก็บายบายนะครับ